พญานาคตอนที่หก พญานาคนั้นจะมีหน้าที่รับผิดชอบต่างกันออกไป ตามแต่ถิ่นที่อยู่อาศัยตามที่กล่าวมาแล้ว อย่างเช่นพญานาคในระดับอากาศเทวดา ก็จะมีหน้าที่ทำให้เกิดพายุ ทำให้เกิดฝนตก แต่ถ้าทำให้ฝนตกผิดเวลา ผิดฤดูกาล ก็อาจทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนได้ อย่างเช่นครั้งหนึ่ง ในแคว้นกัสมีระคันธาระ ยามฤดูเก็บเกี่ยวรวงข้าว พญานาคอารวาระได้บันดาลให้ฝนลูกเห็บตกในฤดูเก็บเกี่ยว จึงทำให้รวงข้าวที่เกี่ยวแล้วนั้นลอยไปยังมหาสมุทร พระมหาเถระผู้ทรงอภิญญารูปหนึ่งในเมืองปาตลีบุตร ทราบถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน ก็คิดว่าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้แล้ว จึงเหาะไปยังเบื้องบนสระอารวาระที่พญานาคนั้นครอบครองอยู่ พระมหาเถระได้เดินจงกรมบ้าง นั่งบ้าง นอนบ้าง เบื้องบนสระใหญ่นั้น นางนาคมานวิกาทั้งหลายผู้เป็นบริวาร จึงบอกแก่พญานาคว่า ข้าแต่มหาราช มีสมณะโล้นองค์หนึ่ง นุ่งห่มผ้าย้อมน้ำฝาด ที่ปะต่อกันเป็นชิ้นๆ กำลังประทุษร้ายน้ำของเรา พญานาคอารวาระฟังคำนั้นแล้ว ก็โกรธจัด ได้ออกไปพบพระเถระในทันใดนั่นเอง เมื่อได้เห็นพระเถระไม่ได้เกรงกลัวตนเลย ยังเดินจงกรมกลับไปกลับมาบนสระน้ำ จึงเนรมิตกายเป็นยักษ์ใหญ่ หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว พระเถระก็ยังเฉยๆ จึงบันดาลพายุฝนพัดกระหน่ำ ฟ้าคำรามลั่นแล้ว ก็ผ่าลงมาเสียงดังสนั่น บรรดาต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่นปลิวไป ถึงกระนั้นก็มิได้ทำให้พระเถระหวั่นไหว และได้รับอันตรายแม้เพียงเล็กน้อย เหล่าลูกนาคต่างก็เนรมิตกายให้น่าเกลียดน่ากลัว มาชุมนุมกัน พุ่งเข้าหาพระเถระ หวังจะทำร้ายให้แหลกเหลว ส่วนพญานาคเองก็บังหวนควันใส่พระเถระ หวังจะให้สำลักควันตาย แล้วก็ได้บันดาลเพลิงกรดร้อนแรง โดยหมายจะให้พระเถระมอดไหม้เป็นเถ้าถ่าน ปล่อยฝนเครื่องประหาร ทั้งที่มีคมด้านเดียว มีสองคม สารพัดชนิดพุ่งใส่พระเถระ แม้จะใช้กำลังคุกคามทำร้ายพระเถระอย่างไร แต่ก็ไร้ผล ไม่ได้ทำให้พระเถระสะดุ้งสะเทือนแม้เพียงนิด จึงแปลงร่างเป็นยักษ์ร้ายหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก แล้วตะโกนด่าพระเถระด้วยคำหยาบคายมากมาย และสั่งบังคับกำลังพลนาคว่า พวกท่านจงจับสมณะรูปนี้ฆ่าเสีย แต่ก็ไม่มีนาคตนใด เข้าใกล้พระเถระได้เลย พระเถระป้องกันฤทธิ์ของพญานาคและกองทัพนาคทั้งหมดด้วยกำลังฤทธิ์ของตน จนเสื่อมคลายหายพยศแล้ว จึงกล่าวสอนพญานาคว่า ดูก่อนพญานาค ถ้าชาวโลกทั้งปวง พร้อมทั้งเทวโลก จะมาทำเราให้ครั่นคร้าม ก็ไม่พึงมีผู้สามารถยังภัยที่น่ากลัว ให้เกิดแก่เราได้เลย ดูก่อนพญานาค แม้หากท่านจะยกแผ่นดินพร้อมทั้งภูเขา และมหาสมุทรขึ้น แล้วทุ่มลงเบื้องบนตัวเราได้ก็ตาม ท่านก็ไม่สามารถจะยังภัยที่น่ากลัว ให้เกิดแก่เราได้เลย ดูก่อน ท่านผู้เป็นใหญ่กว่านาคทั้งหลาย ท่านเท่านั้นแหละ จะพึงมีความคับแค้นใจแต่เพียงฝ่ายเดียว พญานาคถูกพระเถระล้างความทะนงตนจนสิ้นฤทธิ์ คลายพยศหมดความพยายามแล้ว จึงได้แต่นั่งเป็นทุกข์ เศร้าโศกซบเซาอยู่ พระเถระจึงแนะนำชี้แจงให้พญานาค เข้าใจถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน และให้อาจหาญร่าเริงด้วยธรรมภาษิตที่ไพเราะ เหมาะสมแก่เวลาและสถานที่นั้น พร้อมกับให้พญานาคและบริวารอีก แปดหมื่นสี่พัน ตั้งอยู่ในไตรสรณคมและศีลห้า เลิกพ้นน้ำผิดเวลาตั้งแต่นั้นมา อีกทั้งได้ยังยักษ์ คนธรรพ์ และกุมภัณฑ์เหล่าอื่นอีกเป็นจำนวนมาก ที่มาดูสงครามระหว่างพระเถระกับพญานาค ให้ตั้งอยู่ในไตรสรณคม และศีลห้าด้วยเช่นกัน